สิ่งที่ใครคนนั้นนะคะ อยากบอกคุณแต่เขาไม่เคยกล้าบอกคือ เขารู้สึกว่าบางทีคุณก็เป็นคนที่มั่นใจ แต่บางทีก็ดูเหมือนอ่อนหวานอ่อนโยน ความสองบุคลิกของคุณแบบนี้มันทำให้เขาหลงไหลคุณมาก โอ้โหแล้วความน่ารักความอ่อนโยนยิ่งทำให้เขานะ อยากจะดึงความแข็งแกร่งของเขาออกมาเวลาที่เขาได้อยู่ใกล้ๆคุณมากขึ้น ความอ่อนโยนของคุณนี่แหละที่มีเสน่ห์มากไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งอย่างเดียว Nine of Wands เขารู้สึกว่าคุณเองคือตัวเลือกที่เขาหามานานจากการลองผิดลองถูกในความสัมพันธ์ค่ะคุณดูเหมือนคนที่จะใช่ที่สุดสำหรับเขาในวินาทีนี้ที่เขาจะเลือกจากตัวเลือกทั้งหมดที่เขามี แต่บางทีเขาเองก็รู้สึกสับสนเช่นกันนะว่าจะเริ่มต้นจีบคุณยังไง อาจจะบางทีให้คุณเข้าหาเขาก่อนบ้าง หรือส่งสายตาบอกเขาบ้างนะ เขาจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วคุณรู้สึกอย่างไร